ไปต่อที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมเนี่ยนะฮะสองหนุ่มสาวนะฮะออกไปพักเที่ยงไปนั่งชมวิวนะอยู่ที่ใต้ร่มไม้จู่ๆเนี่ยฮะก็เรียกว่าบรรยากาศมันพลิกเลย มีศพโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
อื้อฮือ
ตกใจทั้งคู่เลยนะก็เลยไปแจ้งหน่วยกู้ภัยแจ้งตำรวจมาตรวจสอบนะครับเมื่อวานนี้ตอนเวลาเวลาประมาณสักเที่ยงเศษๆนี่ตำรวจบางเลนได้รับแจ้งบอกว่ามีการไปพบศพมีคนไปพบศพเนี่ยอยู่ในสระน้ำวัดเวรุวนารามอยู่ที่หมู่ที่สิบเอ็ดตำบลลำพญาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม เขาก็ไปนะครับเนี่ยตำรวจไปที่เกิดเหตุอยู่บริเวณสระน้ำในวัดนั่นแหละพบศพ เป็นผู้ชายฮะลอยมาติดที่บริเวณริมสระฝั่งห้องน้ำของวัดในสภาพเนี่ยคว่ำหน้าในมือเนี่ยยังกำแบงค์ยี่สิบเป็นจำนวนมากกำไว้แน่นเลยตรวจสอบในตัวนะครับไม่พบเอกสาร ตามร่างกายไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือบาดแผลแต่อย่างใดคาดว่าน่าจะตายมาแล้วประมาณสักสองวันทราบชื่อต่อมาว่าคนตายชื่อว่านายติ๊กวาสนาอายุหกสิบสองปีครับ สอบถามในพงษ์พิสุทธิ์อรุณฉายอายุยี่สิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งก็เป็นพนักงานโรงงานที่ไปพบศพคนแรกบอกว่าตัวเขาเนี่ยกับแฟนสาวได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากโรงงานในช่วงพักเที่ยงไปหาข้าวกิน จากนั้นก็เห็นที่ที่ในวัดเนี่ยมันร่มมีต้นไม้อยู่ก็พากันไปนั่งเล่นพักผ่อนรอเข้างานในตอนบ่ายว่าอย่างนั้น จังหวะที่นั่งอยู่กับแฟนสาวเนี่ยเหลือบไปเห็นว่ามีอะไรอยู่ในน้ำ เดินเข้าไปใกล้ผงะเลยตกใจเลยเป็นศพฮะสภาพในคว่ำหน้าเสียชีวิตก็เลยแจ้งชาวบ้านให้มาช่วยดูและก็ประสานหน่วยกู้ภัยให้มาตรวจสอบ ขณะที่นางสาวอาริสาสนน้อยนะครับอายุสามสิบแปดปีแม่ค้าในพื้นที่ในวัดเนี่ยบอกว่านายติ๊กเนี่ยไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะผู้ตายเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะมาอาศัยอยู่ตรงบริเวณศาลาหน้าวัดมีอาชีพเก็บขวดและเก็บของเก่าขายตอนเช้าก็จะมีคนเอาข้าวจากวัดเนี่ยจากพระนี่แหละที่บิณฑบาตมาเนี่ยไปให้กินส่วนกลางวันก็จะมีอาการเอาข้าวเอาน้ำที่ร้านของตัวเธอเนี่ยไปให้ผู้ตายนี่กิน คือนายติ๊กเนี่ยนะครับแม่ค้าบอกว่าเป็นคนที่ชอบดื่มมากเลยชอบดื่มเหล้าเคยเตือนหลายครั้งไม่ให้ดื่มบ่อยแต่ว่านายติ๊กเนี่ยไม่ฟัง เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับจะเห็นนายติ๊กนะเดินมาเก็บขวดแถวศาลาประชาคมภายในวัดแต่ตอนเช้าวันอังคารไม่เห็นตัวกระทั่งเมื่อเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับทราบข่าวก็เดินทางมาดูด้วยตัวเองก็ใช่เลยใช่เลยบอกว่าเป็นนายติ๊กนี่แหละนี่นะครับอ้าวตำรวจก็มอบร่างของผู้เสียชีวิตส่งต่อโรงพยาบาลแล้วเราจะไปชันสูตรตรวจสอบตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไปครับ
ข่าวนี้อ่านแล้วสะเทือนใจคนที่รักสุนัขรักหมาแมวกันสักหน่อยคุณผู้ชม คือเหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าอาวาสพร้อมกับพระลูกวัดเนี่ยเขาไปช่วยเหลือ นะคะ เขาไปช่วยเหลือหมาหมาเนี่ยมันถูกคนใจบาปใช้ตะปู ยิงเข้ากลางหลัง
ครับ
เดี๋ยวมาเล่าต่อนะคะตอนนี้ล่ามภาษามือมาแล้ว
ฮะ สวัสดีคุณกนิษฐารัตนสินครับล่ามภาษามือของเรานะครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณสองต่อเลย
มาต่อเลยนะคะคือเจ้าอาวาสพร้อมกับพระลูกวัดเขาไปช่วยเหลือเจ้าหมาตัวนี้มันน่าสงสารเพราะว่าถูกคนใจบาปเนี่ยใช้ตะปูแล้วฝนปลายให้แหลมด้วยนะยิงปักเข้าให้กลางหลังสุนัขเลยคุณผู้ชมคะโหไม่รู้ว่าใครทำแล้ว ทำไปทำไมเนี่ยเออเนี่ยค่ะภาพที่เห็นนี้คือหลวงพ่อโนดเจ้าอาวาสวัดประดู่ลายตำบลคลองแม่ลายอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
อืม
คือโพสต์คลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่า อยากจะหาไอ้คนร้ายเนี่ยว่าทำไมมันใจร้ายแบบนี้ ตะปูที่ว่านี้เนี่ยค่ะตะปูแหลมมันแหลมอยู่แล้วอะแล้วฝนปลายให้แหลมกว่าเดิมเพื่อจะไปยิงแล้วก็ปักกลางหลังสุนัขจนแหมมันก็คงจะไม่รู้จะทำยังไงอะวิ่งมาขอความช่วยเหลือร้องหงิงหงิงหงิงมาให้พระให้เจ้าช่วยหน่อยนะคะสภาพมันอิดโรยแล้วก็ท่าทางหวาดกลัวด้วยทั้งหลวงพ่อและพระลูกวัดเองก็ช่วยอะค่ะแต่ก็ช่วยแบบวิถีชาวบ้านนะคุณผู้ชมใช้มือเปล่าดึงเอาตะปูออกมา มันก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ โพสต์คลิปนี้แล้วก็ระบุข้อความไปด้วยว่าไม่รู้มนุษย์ใจบาปคนใดใช้อาวุธ เอาตะปูยิงเข้าไปแหมเหมือนเอาตะปูทำเป็นกระสุนเลยนะ กรรมอันใดทำไว้เจ้าก็ได้รับผลกรรมนั้นแน่นอนไม่ช้าก็เร็ว นักข่าวไปที่วัดประดู่ลายค่ะพูดคุยกับหลวงพ่อโนดสักหน่อยนะคะฟังท่านหน่อยค่ะ
วัดโดยความยาว ก็ไม่รู้ใครทำร้ายก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้ว่าใคร ไม่รู้สาเหตุการทำร้ายเหมือนกัน ก็ไม่รู้แต่ก็ อาจจะเพราะคึกคะนองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะกฎหมายก็มีแต่ว่าการทำร้ายสุนัขนะแต่ว่ามันจริงมันก็ มันไม่เราไม่รู้ใครนะ ก็ขอให้เป็นแบบ <laughs> เขาจะ กฎแห่งกรรมมันแหละมันก็เป็นธรรมดาอยู่แล้ว เป็นเรื่องธรรมดาที่พระเจ้าตรัสไว้แล้วเราทำกรรมอันใดไว้ก็ต้องได้รับผลกรรมนั้นแน่นอน เสียใจว่าเอ๊ะทำไมมนุษย์เราทุกวันนี้ใจร้ายขึ้นทุกวันเนาะเห็นหรือว่า
อืมเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือเอาเรื่องของกฎแห่งกรรมก็ว่ากันไปนะคะแต่ถ้าตามจับได้นี่เขามีพรบคุ้มครองสัตว์อยู่ทำแบบนี้ถือว่าเป็นการทารุณทรมานนะคะเบื้องต้นทางวัดก็ดูแลสุนัขตัวนี้ไปก่อนชื่อเจ้าแดงนะเป็นหมาตัวผู้ก็ดูแลไปก่อนจนกว่าอาการจะดีขึ้นค่ะ
ครับไปต่อที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ข่าวนี้พี่สองเมื่อวานนี้ก็ได้เล่าเรื่องนี้นะครับบ้านลึกลับ
ค่ะ อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะบ้านลึกลับ
บ้านลึกลับนะครับมีป้ายอยู่มีเสียงไซเรนต่างๆที่ว่านี้นะครับเนี่ยอยู่ได้ยังไงบางทีก็ทำให้เพื่อนบ้านนี่หวาดผวานะครับล่าสุดเขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบนะครับไปตรวจสอบเจออะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนี่นะครับกรณีที่ชาวบ้านในชุมชนบ้านเด่นอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ร้องเรียนบอกว่ามีบ้านหลังนี้ชาวบ้านเรียกกันว่าบ้านลึกลับเนื่องจากว่ามีการติดป้ายไวนิลนับสิบจุดเนี่ยรอบบ้านแสดงเป็นเจ้าของที่ดินและก็ป้ายไวนิลด่าคนอื่นที่มาจอดรถริมถนนและก็บริเวณชั้นสองเนี่ยมองจากข้างนอกนะฮะมีกล้องวงจรปิดมีการเปิดเสียงไซเรนต่างๆไม่ว่าจะเป็นเสียงกริ่งไม่ว่าจะเป็นเสียงเด็กร้องไห้ส่งเสียงรบกวนชาวบ้านในพื้นที่ตลอดทั้งวันและตลอดทั้งคืนนี่นะครับทีนี้เขาก็เห็นแบบนี้ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยบ้านของใครนะครับบ้านของใครถึงมาทำแบบนี้เรื่องนี้เมื่อวานนี้นะครับนายกเทศมนตรีตำบลจอมทองนายจักรคำหวันแดงพร้อมกับผอ.กองช่างเออจังจังหวัดเชียงใหม่คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเคลื่อนไหวแล้วลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ พบว่าเสียงไซเรนและก็เสียงรบกวนอื่นๆเนี่ยถูกปิดไปแล้วส่วนแนวรั้วบ้านด้านนอกที่เต็มไปด้วยต้นไม้และก็สิ่งของต่างๆนะยังไม่ถูกเก็บนะครับเนี่ยพบว่ามีการนำต้นหนามเนี่ยมาวางไว้เพิ่มเติมอีกต่างหากขณะที่ส่วนอื่นๆนะครับทั้งกล้องวงจรปิดป้ายไวนิลรวมทั้งภาพบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วยังอยู่ครบเลยแต่ตรวจสอบเนี่ยเดินอยู่ข้างนอกเนี่ยไม่มีใครอยู่ในบ้าน นายกเทศมนตรีตำบลจอมทองนะครับบอกว่าทางหน่วยงานได้รับการร้องเรียนจากคนในชุมชนถึงผลกระทบในด้านต่างๆโดยเฉพาะความรู้สึกของชาวบ้านที่ต้องมาเจอกับภาพที่ไม่น่ามองทางเทศบาลเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเนื่องจากว่ามีกฎหมายมีพรบรักษาความสะอาดและก็ความเป็นระเบียบของบ้านเมืองนั้นมีอยู่จะสามารถดำเนินการได้ทันทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะต้องมองว่าควรจะมีการพูดคุยกับเจ้าของบ้านซึ่งทราบว่าเป็นคุณป้านะ เป็นคุณป้าเนี่ยพูดคุยกันกันเสียก่อนกับเจ้าของบ้านก่อนซึ่งตอนนี้ไม่เจอคนข้างในแม้แต่คนเดียวแต่คาดว่าในเร็วๆนี้นะครับจะเชิญตัวทั้งผู้นำชุมชนฝ่ายปกครองสาธารณสุขของอำเภอเข้าไปพูดคุยหารือนะครับร่วมมือกับเจ้าของบ้านในการปรับปรุงแก้ไขให้เป็นเป็นพื้นที่ตรงไหนมันเป็นพื้นที่พื้นที่สาธารณะก็ว่ากันไปนะครับซึ่งก็บอกว่าการแก้ไขแบบนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมนะหากไม่เป็นผลเนี่ยนะครับทางเทศบาลก็มีกฎหมายที่จะบังคับซึ่งเป็นทางเลือกทางสุดท้ายไว้แล้วขณะเดียวกันนะครับผู้สื่อข่าวก็ได้ไปพบกับคุณสมควรนะครับซึ่งเป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงกับบ้านหลังนี้ได้พูดถึงป้านะครับเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวโดยเล่าว่าเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับเท่าที่ทราบเนี่ยมีพฤติกรรมแปลกๆนะรวมทั้งมีปัญหากับคนอื่นสารพัดเลยในส่วนของตัวเขาเองเนี่ยนะก็ต้องทนกับพฤติกรรมของป้าแบบนี้มานานหลายปีแล้วเนื่องจากเจ้าของบ้านเข้าใจว่าตัวเขาเนี่ยโกงที่ดินสาธารณะเออนี่และก็เมื่อหลายปีก่อนเจ้าของบ้านรายนี้เคยโยนกางเกงในเนี่ยข้ามรั้วมาที่บ้านผมนะครับเมื่อคนในบ้านผมเห็นก็จับโยนกลับไปคืนไปให้สุดท้ายถูกกล่าวหาว่าทิ้งของในบ้านเขานี่เป็นแบบนี้เจ้าของบ้านรายนี้ก็แจ้งตำรวจมาเอาผิดผมแค่นั้นยังไม่พอนะฮะนะครับคุณสมควรยังบอกว่านะครับเจ้าของบ้านหลังนี้ยังละเมิดความเป็นส่วนตัวผมด้วยด้วยการติดตั้งกล้องวงจรปิดและก็เปิดหน้ากล้องมาที่บ้านของผมเนี่ยทั้งวันทั้งคืนวันนี้คืนดีนี่แอบซุ่มและก็โผล่มาหลอกเป็นผีให้ตกใจทำให้ผมเนี่ยแหมตกใจแบบไม่ทันตั้งตัวว่าอย่างนั้น คุณสมควรเนี่ยบอกว่าที่น่ากลัวที่สุดก็คือว่าเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เองขณะที่ตัวเขาเนี่ยกำลังออกจากบ้านเพื่อไปออกกำลังกายในตอนเช้ามืดพอเปิดประตูรั้วออกไปที่แทบช็อกเลยเพราะไปเจอแมวดำตัวหนึ่งถูกแขวนคอดิ้นทุรนทุรายอยู่ที่รั้วบ้านหลังดังกล่าวยอมรับว่าตอนนั้นได้ตกใจมากไม่กล้าไปช่วยแมวเพราะเชือกมันผูกติดกำแพงของบ้านหลังดังกล่าวกลัวว่าถ้าไปช่วยแล้วจะเกิดปัญหาตามมาทีหลังเอาฟังเสียงหน่อยครับเพื่อนบ้านฮะคุณสมควรฮะ
เขาไปธุระอะไรมาตอนค่ำกลางคืนถ้าผ่านหน้าบ้านเขาจะอยู่ข้างรั้วหลอกตลอด
หรอ
หลอกหลอกเหมือนผีหลอกอ่ะโผล่หัวออกให้ดูตรงประตูรั้วเขาอ่ะ
อันนี้คือตอนกลางวันกลางคืนนะ
กลางคืนมีปัญหาหลายอย่าง
อืม
แต่เขาจะเขียนป้ายเขาด่าเห็นเห็นชาวบ้านเห็นคนข้างเคียงเขาเล่าให้ฟังนะ เขาบอกว่า ไปดูถูกชาวบ้านว่าขโมยของเขาอย่างนั้นเนี่ยความจริงเขาไม่ขโมยหรอกครับ อยากจะให้ไปหาหมอให้แฟนเขาหรือใครก็ได้เป็นลูกเป็นหลานนะ พาไปรักษาเขาจะได้ดีขึ้นแล้วก็ก็สงสารเขานะ มามองดูก็สงสารเขาเขา
นี่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่วันสองวันนะครับเนี่ยลุงสมควรบอกแบบนี้นะครับลุงสมควรยังบอกอีกว่าทุกวันนี้ชาวบ้านอยู่รอบๆต่างคนต่างอยู่นะไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับเจ้าของบ้านแต่ลึกๆแล้วก็กลัวว่าเจ้าของบ้านรายนี้น่าจะก่อเหตุอะไรขึ้นมาอีกจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือใครก็ได้เข้าไปช่วยเหลือหน่อยช่วยเหลือเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวหน่อยถ้าหากว่าป่วยก็ต้องส่งไปรักษานะครับนะแล้วก็หายแล้วค่อยมากลับมาอยู่กับชุมชนด้วยความสุขกันต่อไป
ค่ะ